จะถ่ายเสร็จกี่โมงถ้าถ่ายเสร็จเร็ว ผมก็จะแวะมาทำสปาอาจจะชวนแจมมาด้วยบ๊ายบาย
มีใครอยู่ไหมครับ
ไม่มีครับ
โอ้ยไม่มีครับผม มีต้องมีสิมีเสียงข้างในขอเข้าไปได้ไหมครับ
ไม่มีใครอยู่ครับ
เรานี่เอง
ครับผม
ในห้องเป็นไงบ้างพี่
เอาดูเองสิครับครับ
ป่ะถ้างั้น ผม เขาเรียกว่าไง
คิดออกก็บอกนะ
เหมือนอะไรนะฝิ่นอะ
เวลาเขาคิดเขาจะ
แล้วก็หายไปเลย
แล้วก็หายไปใช่ครับ
หิวยังพี่
หิวแล้ว
ป่ะไปหาของกินกันของอร่อยเยอะแน่นอน
ไป ไป
ลุกไป
ไป ตัวเลย
เป็นไงพี่
อร่อย
แน่นๆ
วันนั้นรู้ไว้นะครับเขาชอบกินขนมปังไส้ทะลัก เขาใช่ไหมเขาใช่ไหมปังไส้เนยถั่วนะครับตอนนั้นจำได้ว่าแจมสั่งไส้เนยถั่วแล้วก็ช็อกโกแลต
เต็มเลยนะครับดี ใช่
เป็นไงครับ คิดออกก็ส่งไปรษณีย์ไปที่บ้านเนาะ
เคี้ยวอยู่
อ๋อ
พูดไม่ได้หมี่แห้งอะไรอย่างเงี้ย
แฟนคลับโปรดจงรวยบะหมี่แห้งก๋วยเตี๋ยวแห้ง
มาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วเหรอ เต็มจากมะม่วงแบบมะม่วงปั่น เยิ้มเยิ้ม กรี๊ดเลยนะกรี๊ดเลย
ฮะ
กรี๊ดเลยเพื่อนเหยียบเท้า <laughs> รีบปิดก่อน มา
ครับ
มะม่วงมะม่วง
อุ้ยยัง
เอ้ยยังพี่โอ้
ดี
ต้องชิม
คือพุดดิ้งหวานน้อยมากแต่พอเจอกับตัวใช่แต่ว่ามันจะไปออกหวานจากอีตัวน้ำราดของมัน
กว่า ใช่